นี่เป็นตัวอย่างดินจากดวงจันทร์ 1,731 กรัม ที่ยานฉางเอ๋อ 5 ยานสำรวจดวงจันทร์ของจีนเก็บตัวอย่างกลับมาเมื่อปี 2020 จากตัวอย่างนี้ยังพบแร่ชนิดใหม่ และทำให้จีนเป็นประเทศที่ 3 ในโลกที่ค้นพบแร่บนดวงจันทร์ ตัวอย่างดินจากดวงจันทร์ถูกเก็บรักษาไว้ที่หอดูดาวแห่งชาติของสถาบันวิทยาศาสตร์จีนในกรุงปักกิ่ง เมื่อมองด้วยสายตาจะเห็นดินนี้เป็นสีดำ แต่เมื่อมองจากกล้องจุลทรรศน์จะพบว่าดินบนดวงจันทร์มีสีสันหลากหลาย
在显微镜下可以看到一些
ผู้รับผิดชอบโครงการสำรวจดวงจันทร์ระยะที่ 3 ของจีนบอกว่า
月球的颗粒的本身的一个特性，
จากกล้องจุลทรรศน์จะพบแร่สีเขียวเหลืองคล้ายแร่โอลิวีน
不是这个黑色的，不同的矿物都显示不同的颜色。
สีขาวจะคล้ายโซเดียมอลูมิเนียมซิลิเคตหรือแคลเซียมอลูมิเนียมซิลิเคต
比方说红绿色的，一般来讲橄榄石；白色的一般是硅酸
การค้นพบนี้ทำให้เชื่อได้ว่าเคยมีการปะทุของภูเขาไฟบนดวงจันทร์
钠钙这种矿物。
นอกจากนี้ก็ยังเป็นการศึกษาที่มาของดวงจันทร์
火星大火名字
หัวหน้านักวิทยาศาสตร์โครงการสำรวจดวงจันทร์ของจีน
好多碎块嘛，太阳一撞上地球就哇，造出了好多碎块，
กล่าวถึงสมมติฐานหนึ่งที่ระบุว่า ดวงจันทร์ก่อตัวขึ้นเมื่อ
就在地球外太空慢慢汇集起来，这个地球的力量
4,500 ล้านปีก่อน จากเศษซากชิ้นส่วนในระบบสุริยะชนเข้ากับโลก
是在四。
เกิดการรวมตัวในวงโคจรรอบโลกและกลายเป็นดวงจันทร์ ตรงกับภารกิจอพอลโลที่ระบุว่าโลกและดวงจันทร์เกิดจากวัสดุเดียวกัน การวิจัยจากตัวอย่างดินที่พบบนดวงจันทร์จึงช่วยต่อยอดองค์ความรู้ และไขความลับเรื่องประวัติศาสตร์ของโลกและดวงจันทร์ที่นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาอยู่